เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ครับอยู่ผมเกมโอวี1 Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.1.5 กันนะครับ เป็นเว็บ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าใครอยากเปิดเนี่ยเฉพาะเพื่อนนะเฉพาะเพื่อนผมนะ เพื่อนผมมันไม่ค่อยเปิดเซิร์ฟเก่งเท่าไหร่ผมก็เลยต้องมาทำคลิปให้มันดูครับ ก่อนอื่นครับเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ในการใส่ชื่อ เราตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นรหัสนะครับ เป็นรหัสผ่าน ใส่2ครั้งนั่นแหละใส่เหมือนกันด้วย อันนี้ใส่อีเมลอะไรก็ได้ครับใส่อีเมลอะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการ นั่นแหละ ถ้าสมัครเสร็จแล้วให้เรานั้นมาล็อกอินนะครับ แต่ถ้าเราสมัครแล้วให้มันจะมีคำว่าบันทึกแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ นั่นแหละครับแล้วเราก็ต้องมาล็อกอินนั่นแหละแล้วเราก็เนี่ย อันนี้ผมล็อกอินนะ นี่ครับได้แล้วครับ ครับ โอเคและ เราเข้ามาหน้านี้แล้วครับเราก็ต้องกดที่3ขีดตรงนี้ครับ นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ โอเคแล้วเราก็กดที่เช่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ แล้วเราก็กดบน มือถือ นะครับ PE แล้วก็ต่อ 24นะครับ3 ชั่วโมง แล้วเราก็เลือกมาแล้วให้เลือกเวอร์ชันเรา1.1.5กด นั่น นี่ครับสร้างได้แล้วครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือที่ผมสร้างนะ อันนี้ครับนี่อยู่นี่ให้เราสตาร์ทเซิร์ฟเวอร์นะครับ จุ๊บ นะครับเห็นไหม โอเคครับ แล้วก็ วิธีการให้ OP ตัวเองแล้วก็ทับ ให้เขียนตรงนี้ครับ ไม่ต้อง OP นะไม่ต้องทับนะฮะนี่กด OP ตามด้วยชื่อเรานี่เกมผมเกม OCC ให้เอาไปเห็นไหมครับ OP เอ้ย OP Open เกม O CC แล้วเราก็ มันจะบอก IP แล้วก็ IP แล้วก็พอร์ตอยู่นะครับให้เราเอาไปใส่ใน Minecraft ตัวเองนะครับ11ของผมเป็น11896นะครับ IP ก็จะประมาณนี้โอเคลองไปใส่กัน เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เข้าเกมแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ โอเคแล้วกด play กด friend กดเพื่อน กดมันแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดมาตรงนี้ ชึบอันนี้เป็น IP เก่าครับลบไป ให้เราใส่ IP เอ้ย ใส่ IP แบบนี้นะครับIP แบบนี้ใส่แล้วก็ name อะไรก็ได้แล้วตามด้วยพอร์ตนะครับ พอร์ต1186ใช่ไหม หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ ดูใหม่ดิ เป็น11อะไรครับ ทำไมดูไม่ได้วะ เป็น11อะไรครับเดี๋ยวก่อนลืม เป็น11896เป็น11896นะครับ เป็น โอเค11896นี่ครับเห็นไหมแล้วก็เปิดซื้อกันได้แล้วนะครับ ง่ายๆนิดเดียวใครก็ทำได้ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ไว้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าครั้งหน้าผมจะแจกปลั๊กอิน Minecraft หรือ 1.5 Survival นะครับ โอเคโอ้เกิดที่ไหนเนี่ย โอเคครับ ตอนนั้นเราครับเราพิมพ์ว่า OP เกมเราไม่รู้ชื่อเราไปแล้วเราก็สามารถ GM1 ได้นะครับ โอเคให้เราพิมพ์ว่า ครับ GM1 โอเคครับเนี่ยแค่นี้เราก็บินได้แล้วนี่ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ของ ให้เราขึ้นไปได้นะครับ อ้าวหลุดเลยครับ ไม่เป็นไรครับงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ไปเด้อ